นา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  อ้าวเพลงจบแล้วเหรอ
ขอโทษทีฮะ ผมกลัวลิขสิทธิ์
แหม่แหม่แหม่ติดแกงละสิท่า
แล้วรู้หรือไม่ฮะ
หาว่ามาสิ
map ไหนใน Guts and Blackpowder ที่สุภาพที่สุด
อ่าเบลติน่าปะ
ผิดฮะ เรากำลังพูดถึงครับ
หลังมาจะรีดน้ำให้หมดเลยนี่นี่
และใช่ฮะ ในวันนี้เราจะพูดถึง map Kaub กัน เราจะไปอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง และปัญหาคือผมพยายามค้นแล้วว่าโบสถ์นี้คือโบสถ์อะไร และผมก็ได้คำตอบมาว่า Evangelical Church of Saint Trinitatis แต่เมื่อผมมานั่งหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมกลับได้คำว่า Trinitatis มาแทน แล้วประเด็นเลยคือมันอยู่ที่โกเปนเฮเกนนะสิ
เอาละไง flashback กันทั่วโลกกันเลยทีเดียว
และสำหรับเพลงที่ใช้ในโบสถ์นั้นคือ Ode to Joy แต่จะเป็นฉบับของออร์แกนโบสถ์แทน และสำหรับข้อมูลที่ได้มานั้นใช่ฮะ YouTube อันนี้ผมจะแปะคลิปให้ ส่วนถ้าเกิดคุณบอกว่าโบสถ์นั้นผิด อันนี้ฮะของแถมเซนต์นิโคลัส เอาล่ะ เรามาเข้าสู่ช่วง gameplay กันดีกว่า เมื่อเราสามารถออกมาจากโบสถ์ได้ เราจะพบกับคานิบาลหลากหลายชนิดที่รอคุณนั้นออกมาจากโบสถ์อยู่แล้ว
มี bomber ด้วยเหรอเนี่ย
แน่นอนว่าพวกคุณนั้นสามารถจัดการคานิบาลทั้งหมดได้ และพวกคุณนั้นจะเดินทางเข้าสู่บ้านหลังหนึ่งอีกแล้วเหรอ คุณจะเดินทางขึ้นไปยังชั้นสองและเป็นที่รู้กันที่ว่าชั้นสองนั้นต้องมีคานิบาลแน่นอน
ฮ่าฮ่า bomber อีกแล้วอ่ะ
ยังไม่หมดฮะ ยังมีด้านล่างอีก คุณมีโอกาสที่จะเจอ bomber หรือคุณอาจจะไม่เจอเลยก็แล้วแต่ดวงแหละฮะ และเมื่อคุณสามารถลงมาได้ คุณจะเจอกับรถเข็นของ และในตอนนี้จะแบ่งเป็นสามหน้าที่ หน้าที่แรกจะเป็นคนเก็บ supply คุณสามารถหา supply ได้ตามบ้านของประชาชน
เอาแล้วมันขโมยอีกแล้ว
Sapper หลักๆ คือจะเป็นการวัดแท่งไม้ขวางทางเข้า และก็ standby รอสร้าง barricade ต่อ และหน้าที่ที่สามคือฝ่ายรุก เมื่อพันธมิตรนั้นขโมย supply จนเสร็จสิ้น พวกเขานั้นจะดันรถเข็นไปต่อ พร้อมกับฝ่ายรุกนั้นจะใช้ทางเดินทางลานเหล้าผมไม่รู้ที่นี่ที่ไหนนะเหมือนกระทรวงกลาโหมเลย
แล้วทำไมมาถึงเหมือนน่ะ
นั่นก็เพราะว่ามีอาวุธให้ขโมยเพียบเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะขโมยของประชาชนไม่พอนี่ขโมยคนทหารอีกเหรอ
แม่อย่าลืมสิ Tawari เราเป็นทหารนะเฮ้ย
อ่า โอเคเข้าใจละ
และเมื่อคุณนั้นสามารถขโมยอาวุธจนเสร็จสิ้น ก็ได้เวลายิงปืนใหญ่เพื่อเปิดประตู แต่ก่อนหน้านั้นฮะกลับมาที่ Sapper ก่อน ในระหว่างที่ฝั่งนั้นกำลังขโมยอาวุธ Sapper นั้นคุณจะรีบสร้างซะ และเมื่อคุณสร้างเสร็จค่อยสายทีมยิงปืนใหญ่ เพราะว่าถ้าหากทีมคุณนั้นยิงปืนใหญ่ตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จ เตรียมตัวบันเทิงกันได้แล้วฮะคานิบาลตัวที่คุณวาง barricade ไว้ มันจะเริ่มเกิดหลังจากที่คุณยิงปืนใหญ่ และเมื่อถึงเวลานั้นจะมาตามสร้างต่อไม่ทันแล้วฮะ แล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณเก็บ supply มาไม่ครบก็บันเทิงสิฮะเตรียมแพ้ได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าคุณสามารถเก็บ supply ได้ครบแล้ว เห็น barricade ที่กั้นทางเราอยู่ไหม ให้คุณนั้นดึงมาลงมาซะ เพื่อเปิดทางสำหรับการไปต่อ และเมื่อถึงเวลานั้นแบ่งแยกหน้าที่ซะสำหรับแนวหน้านั้นหน้าที่ของคุณนั้นจะเป็นการเปิดทางให้รถเข็นและ Sapper สามารถเข้ามาได้ นั่นก็เพราะว่าในตรงนั้นมันจะมี bomber อยู่ และเมื่อแนวหน้าเข้ามาได้แล้ว Sapper ควรจะรีบสร้างซะ โดยหลักๆ จุดที่สร้างจะมีสามที่ ที่ที่เรามานั้นคือที่ที่หนึ่งจุดเกิด cannibal ฝั่งเมืองคือที่ที่สองและบริเวณประตูทางขวาคือที่ที่สามและภารกิจของคุณนั้นคือการยิงปืนใหญ่เพื่อทำลาย barricade ซึ่ง barricade ตรงนั้นขวางทางไปต่อของเราอยู่ และเผื่อใครอยากเล่นพิเรน
Loading grape shot.
ผมได้ลองยิง grape shot ใส่ประตู
ขาวสะอาดไร้รอยขีดข่วนจ้า
Loading canister.
แล้วถ้าเป็นในกรณีของ canister shot ล่ะ
ขาวสะอาดไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยฮะ
สรุปเลยคือ ถ้าหากว่าไม่ใช่ round shot คุณก็ไม่สามารถทำลายประตูได้ และคุณนั้นจำเป็นต้องยิงจนกว่าทำลายประตูได้ และในระหว่างที่ปืนใหญ่กำลังยิงอยู่นั้น คุณจะสังเกตเห็น cannibal ส่วนหนึ่งที่อยู่บนสะพาน คุณสามารถใช้ปืนที่คุณมีทำให้มันแห้งก่อนได้ เพื่อไม่ให้ลำบากต่อการข้ามสะพานนะนะ ซึ่งเมื่อทีมคุณนั้นสามารถใช้ปืนใหญ่ทำลาย barricade ลงได้ ซึ่งก็ได้เวลาสลับการลากรถเข็นขึ้นไปยังบนปราสาท ตัวคุณนั้นทำการลากรถเข็นเข้าไปเรื่อยๆ ในขณะที่คนอื่นนั้นจัดการกับศัตรูด้านหลังที่กำลังมา ซึ่งเมื่อคุณนั้นสามารถดันรถเข็นเข้าไปยังสุดสะพานได้ คุณจะพบกับสะพานชักที่มันกำลังปิดทางเข้าปราสาทอยู่ เราจึงจำเป็นต้องปาระเบิดเพื่อทำลายกลไกด้านใน เพื่อให้สะพานชักนั้นหย่อนตัวลงมา และก็ตอนปาระเบิดอะระวังระเบิดทรยศด้วย
และแบบมันทรยศจ้า
สำหรับใครที่ไปเลนเอาตัวไปยืนใต้สะพานชัก และกระโดดสะพานชักหย่อนลงหัวจนแห้ง คุณจะได้รับ achievement If I have a brain
แปลเป็นไทยเลยคือถ้าฉันมีสมองอะนะ
และเมื่อทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้น คุณจะได้รถเข็นเข้าปราสาท พร้อมกับเผชิญหน้ากับ cannibal ที่อยู่ข้างในปราสาท และเมื่อพวกคุณนั้นสามารถชนะ cannibal ที่อยู่ข้างหน้าปราสาทได้แล้ว ก็ได้เวลาสลับการลากสังขารตัวเองเพื่อไปยังชั้นบนสุด
พี่ไม่เห็นบับเบิ้ลกันเลยไกเนี่ย
และ cannibal ในปราสาทนั้นมีกันอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโถงทางเดิน โซนปืนใหญ่ที่ตรงนี้มี bomber ด้วยอะนะ และข้างในหอคอยนี้ก็ไม่เหลือฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณดันมาช้าข้ามสะพานไม่ทัน ตัวของสะพานนั้นจะเริ่มจมลงไปใต้น้ำและมันนั้นปิดกั้นทางเข้าออกของเราไปแล้ว และเผื่อใครยังไม่รู้ฮะ ปราสาทนี้มีอยู่จริง โดยปราสาทนั้นมีชื่อว่า Five Kaffenstein Castle แต่ถ้าเกิดว่าสะพานนั้นถูกทอดขึ้นมาแล้วแต่แทนที่คุณนั้นจะเข้ามาในปราสาท คุณกลับถอยออกมาแทน ฉากจบลับนั้นจะปรากฏขึ้น และเมื่อคุณนั้นสามารถขึ้นมาชั้นบนสุดของปราสาทได้ คุณจะได้พบกับเกพฮาร์ดหรือว่าชื่อเต็มเกรพฮาร์ดเรเบเลนฟอนบูเชอร์และตัวละครนี้นั้นถูกอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ ตัวละครนั้นคือเจ้าชายแห่งเมืองวาสตัน และทำไมกันล่ะ ตัวละครจอมพลนั้นถึงมาตกอับอยู่ตรงนี้นั่นก็นับได้ว่าเป็นคำตอบที่ไม่สามารถตอบได้ แต่ถ้าเรานั้นลองมาสังเกตแขนข้างขวาดู เราจะพบกับรอยแผลที่อยู่บนมือด้านขวา ซึ่งนั่นก็หมายถึงเขานั้นโดนกัด และทั้งเขาและก็องครักษ์นั้นต่างรู้กันดีว่าพวกเขานั้นไม่รอดแล้ว แต่ถึงแบบนั้นพวกเขานั้นก็ได้ทิ้งคำสั่งเสียไว้กับพวกเรา ก่อนที่วาระสุดท้ายของเขานั้นจะมาถึง
Nimm es jetzt. Ähm.
Beende es. Beende es. Für Preußen. Diese Teufel sind im Keller unter uns eingesperrt. Sobald ihr das Schloss erobert, werden wir den Weg für den Rest der Armee sichern.
และเมื่อจบบทสนทนาเกพานั้นจะอาการแย่ลง เขานั้นเริ่มไอบ่อยขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับสีผิวที่ค่อยๆซีดลง และเมื่อถึงเวลานั้นเกพาจะแห้ง
Herr Feldmarschall?
ใช่ฮะ ผมปิด cannibal ไว้อะนะคร่าวๆเลยคือเกพาจะกลายเป็น runner พร้อมกับตัวเขานั้นได้จัดการโอคาร่าของเขา และก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องจัดการเกพาที่กลายเป็น cannibal ไปแล้ว และเผื่อใครยังไม่รู้โอคาร่าคนนี้ คุณนั้นสามารถใช้งานเขาได้ โดยจะอยู่ในหมวดหมู่ของประเทศปรัสเซีย และเขานั้นอยู่ที่ด้านขวาสุด โดยที่ตัวเขานั้นจะเป็น officer และตรงนี้นั้นจะเป็นจุด respawn ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของคุณ แต่ก็แน่นอนฮะ ถึงตัวละครจะแห้ง แต่ตำนานก็ไม่แห้ง เพราะว่าล่าสุดนั้นผมเป็นคนคนหนึ่งเอาตัวละครที่ไปวาด และประเด็นคือผลงานก็ไม่ใช่ย่อยเสียด้วย
เดี๋ยวสักพักจะมีคนว่าเกียร์พาแต่งหญิงนะใช่เด เฮ้ยมึงอย่านะเฮ้ย
และใช่ฮะ สักพักหลังไมค์นี่ผมจะไปขออนุญาตเขาแล้วเอาดีๆ และในระหว่างนั้นเองแซปเปอร์คุณจะรีบสร้างซะ เพราะว่านี่นั้นคือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว และก็ตรงบันไดขั้นแรกนั้น หากคุณทำมุมดีๆ คุณสามารถสร้างได้ คุณก็รีบสร้างซะ ก่อนที่จะมีใครไม่รู้ส้นเดินเข้าประตูคุก จนทำให้คดีบานั้นสามารถออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วในแผนที่นี้นั้นจึงมีของพิเศษสำหรับใช้ในแผนที่นี้โดยเฉพาะ
Wartet, wir müssen unsere Verteidigungsanlagen verstärken.
Нам придется защищать верх! Всем готовиться!
We must protect the high ground. Give us time to prepare.
อ่าเหมือนผมจะลืมพูดไปแฮะ ชาติที่คุณสามารถเล่นได้นั้นจะมีอยู่สี่ชาติ ออสเตรีย The Red Baron
อ้าวทำไมงั้นน่ะ
ง่ายๆฮะ ชายคนนี้จากปรัสเซีย ท้องฟ้าและเครื่องบิน ชายคนนี้ควบคุมสนามรบของเขา จากแนวรบตะวันตกไปจนถึงรัสเซีย Hey uh, King of the sky He fly too fast and he fly too high
โอเคเข้าใจแล้วเล่นตลอดจริงด้วยซาปาตันตัวเล็กก็สิบนาทีดิ
และบาเวเรีย และเมื่อทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นเปิดประตูกรงขังซะ และพาตัวคุณนั้นเข้าใกล้ประตูที่อยู่ตรงหน้า ประตูด้านหน้านั้นจะถูกพังโดยคานิบาล และเมื่อถึงเวลานั้นประจำที่ให้เรียบร้อยซะ เพราะว่าการตั้งรับครั้งสุดท้ายนั้นมาถึงแล้วสำหรับคนที่มีปืนไปยิงตรงบันไดซะรอยิง bomber อย่างเดียว และถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปืนยืนแนวหน้าสิฮะรออะไรล่ะ และเมื่อการต่อสู้นั้นเริ่มเพลงประจำ map จะดังขึ้น
Bewegt euch nicht. Ich muss euch helfen, Herr.
โดยเพลงที่ใช้นั้นคือ Ode to Joy และเชื่อได้เลยว่าเพลงนี้นั้นหลายคนชอบมาก แต่ผมไม่สามารถนำมาใส่ในคลิปได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์อะนะ
จากตอนแรกติดเหลืองตอนนี้ติดแดงซะแล้ว
เอาเป็นว่าฟังเพลงอย่างอื่นไปก็ได้เนาะตัวของพวกคุณนั้นทำการตั้งรับคดีบาจำนวนมากที่มาหาคุณ และผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนในทีมนั้นชอบหาเรื่องโดน bomber แห้งอยู่เรื่อย และบางคนนั้นจู่ๆก็ตุยลงมาเลยก็มี
โอเยเลอร์ปีจ้า
และเมื่อคุณนั้นตั้งรับไปเรื่อยๆ ตัว quest นั้นจะบอกให้คุณนั้นจัดการคานิบาลที่เหลือ และเมื่อคุณนั้นสามารถจัดการคานิบาลตัวสุดท้ายลงได้ ตัวคุณนั้นจะขึ้นไปยังชั้นบนสุดเพื่อชักธง และเมื่อคุณนั้นสามารถชักธงปรัสเซียได้สำเร็จ นั่นก็หมายถึงคุณนั้นสามารถรอดชีวิตได้เรียบร้อย และเผื่อใครยังไม่รู้ฮะ เพลงตอนจบเกมนั้นมาจาก Ode to Joy นั่นแหละ แน่นอนว่าผมไม่รู้นะว่าแผนที่ใหม่นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ที่แน่นอนเลยคือ หากมันมาผมก็พร้อมบอก gameplay นั่นก็รวมไปถึงอาวุธที่กำลังเข้าเกมมาด้วย และใช่ฮะ นี่ก็ถึงเวลาพักกับผมแล้ว และถ้าหากใครนั้นอยากเลี้ยงค่าน้ำอัดลมผม คุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อ Tipme ได้จ้า หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะเข้า Discord ผมได้วางทุกอย่างนั้นไว้ในคำอธิบายหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณขาดทุนทรัพย์ไม่สามารถสนับสนุนได้ ไม่เป็นไรฮะ ขอเพียงให้คุณนั้นอยู่กับผมต่อไป ผมก็ดีใจมากแล้วฮะ และหลังจากนี้นั้นคุณสามารถแนะนำเกม Roblox ต่างๆมาให้ผมเล่นได้ แต่ส่วนมากแล้วผมชอบใน พี วี อี ฮะ พอดีไม่ชอบสู้คนนะนะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
อ่าสุดท้ายก็ปิดโปรเจกต์ได้สักทีแล้วเจ้าของช่องเอ้ย